สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน วันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้ายาดาเกมเซ็นเตอร์เติมถูกเติมไวบริการดี และยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับ มีทั้งแพ็ครายเดือน รายสัปดาห์ แพ็คเพชร รวมถึง game pass ต่างๆ ก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับ หากทุกคนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดยาดาเกมเซ็นเตอร์หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ็ดโอซ่าชนะกฤษเช่นเดิมครับในวันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Anime Last Stand นั่นเองครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เหมือน All Star Tower Defense ผสมกับ Anime Adventure เลยนะครับแต่จะไปทางของ All Star ซะมากกว่านะครับและเกมนี้ก็มีการแจกโค้ดอย่างมากมายนะครับซึ่งแน่นอนฮะสิ่งที่ทุกคนเข้ามาดูเนี่ยก็อยากจะได้โค้ดกันอยู่แล้ว และผมก็มีโค้ดให้ครับสำหรับการอัปเดตครั้งนี้ถึง สี่ โค้ดด้วยกันเลยนะครับซึ่งโค้ดแรกนะครับอัปเดตหนึ่ง Hype นะครับให้พิมพ์ตัวใหญ่เหมือนกันทั้งหมดและมีเครื่องหมายตกใจนะครับ อันนี้จะได้เป็นโค้ดเป็นเอ่อเป็นตัว Emerald นะครับ ต่อมาก็จะได้เป็น ที วาย โฟร์ ยี่สิบห้า เอ็ม Visit โอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยตัวเล็กตัวใหญ่พิมพ์เหมือนกันหมดนะครับ คุณก็จะได้ สิบ reroll นะครับ ต่อมา สองร้อย เค Member Insane นั่นเองครับ ก็ได้อีก สิบ reroll และต่อมาครับ คือ ห้าสิบ thousand favorite นั่นเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นโค้ดต่างๆ นานาที่ได้มานะครับ ซึ่งถ้าโค้ดไหนใส่ไม่ได้ แนะนำให้เข้าไปใส่ที่เซิร์ฟ V นั่นเองนะครับ และทุกตัวอักษรต้องพิมพ์เหมือนกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ถึงจะใส่ได้เช่นกันนะครับอ่ะเอาล่ะฮะเรามาเริ่มกันเลยครับต้องพูดว่าอัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตแรกที่เข้ามาอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยผิดหวังกันไปมากมายก่ายกองนะครับ แต่แน่นอนครับในวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครอย่างโกโจนั่นเองครับ ถือเป็นหนึ่งตัวละครตัวใหม่ที่เข้ามาแล้วก็ Evo ได้แล้วด้วยเช่นกันครับ และในอัปเดตนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างเฟดนะครับหรือว่าตัวละครของเซเบอร์เข้ามาให้เราได้ลองเล่นด้วยนะครับพูดตรงๆนะว่าตรงนี้เลยนะครับเซเบอร์เป็นหนึ่งตัวละครที่เป็น meta นะครับใกล้เคียงกับตัวละครของตัวนี้เลยครับ ตัวนี้เลยนะก็คือตัวละครอย่างไซตามะนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตัวนี้วางได้ สี่ ตัวใส่ buff อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปต่างๆนานาออกมาให้นะครับเรื่องของ buff ต่างๆ ว่าควรจะไปทางไหนนะครับจะไม่ได้เน้นไปว่าตัวละครอย่างโกโจควรจะทำ skill tree ไปทางไหน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะทำ skill tree ควรจะต้องมอง buff เทคนิคหรือว่า quirk ของเราก่อนนะครับว่ามันควรจะไปทางไหนนะครับต้องเข้าใจตรงกันนะ การจะทำ skill tree ต้องดูความสามารถพิเศษของตัวละครควบคู่กับ buff หรือ quirk หรือเทคนิคด้วยเช่นกันนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ คุณต้องดู buff ก่อนและค่อยทำ skill tree นะครับ ถ้าคุณจะดูแค่ตัวละครและทำ skill tree เลยนะครับ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับ แต่มันไม่ได้ดึงประสิทธิภาพตัวละครออกมาให้ได้มากที่สุดครับ การจะดึงประสิทธิภาพตัวละครออกมาให้ได้มากที่สุด คุณต้องได้ perk ได้ quirk ได้เทคนิคนะครับ หรือว่า buff ก่อน คุณถึงจะทำ skill tree ได้นะ อันนี้ผมแนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะเก่งที่สุดเมื่อได้ perk ได้ quirk ได้เทคนิคมานะครับ ตามนั้นและนี่ครับโกโจซาโตรุของเรา ตัวละครที่ Evo แล้วนะครับจะถอดผ้าปิดตานั่นเองครับ แบบนี้เลยนะครับ เป็นไอหล่อหน้ามนนั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการ Evo ตัวละครอย่างโกโจนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆหรือเปล่าไม่รู้ แต่มันเป็นตัวระดับ Celestial เนาะพอ Evo ขึ้นมาเป็น Celestial นะครับก่อนหน้านี้จะเป็นตัวละครแบบเอ่อ Mythic ทั่วๆไปนะครับก่อนหน้านี้ครับผมลืมพูดไปอีกหนึ่งตัวครับมันจะมีตัวละครอย่างเจนอสด้วยอีกหนึ่งตัวเนาะแต่ว่าเจนอสเนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งแต่ต้องมี buff นะครับซึ่ง buff รุ้งเป็นต้นไปส่วนใหญ่จะเน้นเป็นตีเร็วแล้วก็เป็นระยะซะมากกว่านะครับเพราะว่าตัวละครมันต้องการระยะในการโจมตีเพราะระยะขั้นต้นที่จะไว้ฟาร์มเนี่ยมันห่วยแตกสิ้นดีเลยนะครับ ต่อมาครับโกโจเนี่ยหายังไงนะฮะคือต้องพูดงี้ครับว่าโกโจเนี่ยมันหาไม่ได้ยากหรอกนะครับจากการ Evo ตัวละครนะครับหรือว่าจากการสุ่มกาชาขึ้นมา หาไม่ได้ยากเลยแต่การที่จะ Evo ตัวละครเนี่ยแหละครับมันหาจากไหนครับให้เรามาที่ ที พี ตรงนี้หรือว่า Teleport นั่นเองครับให้เราไปที่ Challenge ครับ พอเรามาที่ Challenge เนี่ยไอ้เจ้าตัวตรงนี้ครับระดับ Nightmare เป็นด่านต่างๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนทุกๆครึ่งชั่วโมงนะครับว่าจะเป็นด่านอะไรก็ตามฟาร์มไม่ยากครับก็เป็นการฟาร์มแบบว่ามันจะเป็นลูกตานะครับตัวนิ้วนะครับหรือว่าตัว Spirit Shard นะครับทั้งหมดนี้จะ drop ใน Challenge ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นของ Evo ของสุคุนะนะครับผมแล้วก็ลูกตาแล้วก็โกโจซึ่งโกโจเนี่ยใช้ลูกตาหกอันนะครับแล้วก็จะเป็น Spirit Shard เนี่ยทั้งหมด ยี่สิบห้า อันนะครับก็สู้ๆละกันใครที่ขยันหน่อยก็ลองลงเล่นดูครับมันไม่ได้หาของยากนะแต่มันหานานจนบางทีก็น่าเบื่อไปเลยนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตัวละครอย่างโกโจเนี่ยนะครับตอน Evo แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างมันจะเก่งและน่าหาน่าเล่นขนาดนั้นไหมนะครับต้องพูดก่อนนะครับว่าโกโจเนี่ยก่อน Evo นะครับค่าวางมันจะใช้เพียงแค่เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็พอ Evo มาแล้วจะใช้ตังค์ในการวาง สองพัน นั่นเองครับในการ Evo โกโจนะครับต้องพูดว่าพอเรา Evo มาแล้วเนี่ยเลเวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามจะ reset นะครับหรือว่าลดลงมาเหลือเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับต่อมาเลยนะครับในเรื่องของ skill tree ก็ต้องมานั่งเก็บใหม่เหมือนเดิมนะครับและก็เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะต้องถามว่าไอ้เจ้าตัว Reset Tree ตรงเนี้ยมันหาได้จากไหนตอนนี้ตัวเกมแค่เอาเข้ามาแต่ยังไม่รู้ว่าหาจากไหนนั่นเองนะครับก็ต้องรออัปเดตในอนาคตนะและแน่นอนครับ skill tree ในวันนี้ผมจะยังไม่พูดสำหรับโกโจแล้วกันนะครับผมเองก็ยังไม่รู้ความสามารถจริงๆของมันว่าเป็นยังไงเอาเป็นว่า skill tree ก็เพิ่งปรับมาใหม่ด้วยนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในคลิปของ skill tree ที่ปรับมาใหม่ว่า skill tree นี้เหมาะกับ perk quirk หรือว่าเทคนิคอะไรนั่นเองละกันนะครับป่ะเอาเป็นว่าไปดูโกโจก่อนเลยละกันนะครับใน Infinity นะครับยังไงชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับเอาเลยครับผมเรามาเริ่มรีวิวตัวละครอย่างโกโจกันหน่อยละกันนะครับก่อนที่จะไปเริ่มกันเนี่ยนะครับหลายๆคงอาจจะเห็นแล้วนะครับว่าด่านของ Hidden Sand นะครับหรือว่าด่านของนารูโตะเนี่ยมันได้ทำการเปลี่ยนหน้าตาไปแล้วนะครับแล้วก็เชื่อว่าจะมีหลายๆคนเนี่ยที่ว่าเฮ้ยทำไมด่านมันคล้ายๆสิ่งที่ช่องเจ็ดโอซ่าเคยทำคลิปไปแล้วว่ามันจะมาในเกมของ Universal Tower Defense นะครับ อันนี้ต้องขอเคลียร์ประเด็นดราม่าตรงนี้ก่อนที่เราจะไปวางตัวละครรีวิวกันนะครับต้องบอกว่ามันมีทีมงานบางส่วนนะครับของเกม Universal Tower Defense นะครับหรือว่าเกม Anime Adventure สอง ที่เหมือนแบบประมาณ เก้าสิบ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเขาได้มีการออกจากทีมงานตรงนั้นมาเพื่อมาเข้าร่วมกับเกม Anime Last Stand นั่นเองนะครับและก็แน่นอนครับเหมือนเป็นการหักหลังกันหรือว่าเป็นการทะเลาะกันนั่นเองทำให้ตัวเกมตอนนั้นนะครับหรือว่าตัวเกม Universal Tower Defense เนี่ยเขาลบ map ตรงนี้ออกไปจากการ Sneak Peek แล้วก็การ Announcement ต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็มีการทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าเกม Quality ต่ำเนี่ยมันเป็นเกมที่ก็คือเกมนี้นั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่ว่าดูจากสภาพและน่าจะไม่ได้ญาติดีกันแน่นอนครับระหว่างเกม Anime Last Stand กับเกม Universal Tower Defense นะครับก็ถือว่าเป็นการแบบแย่งผลงานกันขโมยคนเล่นนู่นนั่นนี่กันไปนะก็ต้องรอดูว่าในอนาคตเนี่ยเกมนี้จะไปรอดหรือเปล่านะครับหรือว่า Anime นะครับ Universal Tower Defense เนี่ยจะดีกว่านั่นเองนะต้องรอดูครับซึ่งแน่นอนคลิปทั้งหมดทั้งมวลผมทำไปแล้วนะครับสำหรับเกม Anime Adventure สอง แต่จริงๆมันคนละทีมงานกันนะเนาะแต่ว่าแน่นอนครับใครที่รอเกมนั้นอยู่ก็รอได้เลยเพราะว่าเขาได้ทำการทำนะครับตามแผนเดิมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็คือแผนเดิมของเขาเนี่ยจะมีวันวางนะครับหรือว่าวันให้ทุกคนได้เริ่มเล่นเนี่ยประมาณปลายปลายเดือนมีนาคมจนถึงประมาณกลางๆเมษายนนะอันนี้ถ้ายังอยู่ใน plan ของเขาอยู่นะครับถ้าไม่มีการเลื่อนหรือว่าบิดแต่อย่างใดอย่างที่น้องๆได้ว่าไว้นั่นเองนะครับมาเอาเป็นว่านี่คือ map ของเกมเอ่อ Universal Tower Defense นั่นเองนะครับเขาก็ได้ย้ายทีมงานมาตรงนี้แล้วคือเขาไม่ได้ย้ายหรอกคือทีมงานมันออกมาเหมือนมีผลกระทบกระทั่งกันนั่นเองนะประมาณนั้นนั่นเองครับมาไม่พูดเยอะแล้วกันครับเอาเป็นว่า แบบนี้เนี่ยจะไปรอดหรือเปล่านะครับอัปเดตตอนนี้ยังมีคนเถียงคนด่าอยู่เลยว่าจะเป็นเรื่อง buff เรื่อง skill tree เรื่องนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยคือมัน bug เยอะมากนะครับเราต้องมาดูครับว่าโกโจเป็นยังไงบ้างซึ่งโกโจนี้นะครับเจ้าของ ไอ ดี นะครับของคุณชิโรยาชะนะครับผมก็ได้โกโจมานะครับและเป็นเลเวลหนึ่งแน่นอนพอ Evo แล้วเนี่ยเลเวลหายนะครับย้ำนะ Evo และเลเวลหายคิวต่างๆที่คุณเก็บมาก็ต้องมานั่งเก็บคิวใหม่นั่นเองครับมาเริ่มกันเลยครับโกโจเนี่ยการวางนะครับใช้เงินทั้งหมด สองพัน เดี๋ยวผมขออนุญาตขายพวกนี้ก่อนละกันนะครับมาโกโจใช้เงิน สองพัน ครับวางได้กี่ตัวเรามาดูกันหนึ่งตัวถ้าโจมตีเป็นไง อ่ะไม่มีเสียงโจมตีหรอ ใช่หรอ ฮะเสียงโจมตีดังตุ้มไม่มีแล้วหรอ ใช่หรอผมว่าผมเปิดเสียงนะ แปลกๆเฮ้ยมันไม่มีเสียงดังตุ้มแล้วอ่ะเออแปลกๆนะแต่ว่านี่คือตั้งค่ามันก็ในคอมผมอยู่ดีนะก็ไม่เกี่ยวกันนะ เออเดี๋ยวผมจะปรับเป็นเอฟเฟกต์สวยๆให้ดูแล้วกันนะครับตามนั้นอ่ะก็จะเป็น automatic นะครับแล้วก็จะเป็น manual แล้วกันปรับให้สุดไปเลยเพราะว่านี่จะสวยกว่าถูกไหมอ่ะตามนั้นไม่มีเสียงตุ้มแล้วนะให้ตกใจแล้วนะซึ่งโกโจวางมาขั้นแรกเนี่ย damage พันห้าร้อยสี่สิบห้าครับก็คือแพงขึ้นกว่าเดิมตีเร็วขึ้นระยะ ยี่สิบห้า ถือว่าเป็น ฟูล เอ อี ตีไฮบริดเหมือนขั้นแรกเลยหรือว่าเหมือนตัวละครที่เป็นตัว mythic เลยนะครับตัวละครวางได้กี่ตัวเรามาดูการวางได้ตัวเดียว วางได้ตัวเดียว หมายความว่าณตอนนี้เนี่ยครับ ถ้าพูดง่ายๆเลยว่า buff อะไรที่เหมาะที่สุดสำหรับมัน buff quirk perk หรือเทคนิคนะครับ ทั้ง สี่ อย่างนี้มันคือความหมายเดียวกันอะเนาะ buff ที่เหมาะที่สุดตอนนี้มีแค่ สอง buff ครับหนึ่งก็คือ ถ้าโกโจมีความสามารถในการตีติดสถานะ โกโจจะไปทางเก่งมากๆครับ ในเรื่องของอะไรฮะ เก่งมากๆเลยนะ ในเรื่องของ อวตารครับ เพราะอวตารมันเก่งกับตัว buff สถานะนั่นเองนะ ต่อมานะฮะ ตัวละครนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมวางพวกนี้ก่อนมันเป็นตัวแอร์เดี๋ยวผมวางไว้ก่อนกันไว้วางกันไว้วางกันไว้อ่าวางเป็นไม้กันหมาอ่ะไปเลยนะตังมันเยอะ นะครับต่อมาครับถ้าตัวละครตัวนี้ไม่มีสถานะหรือว่า status effect นะครับพวกทำให้เลือดไหลหรือไฟไหม้อะไรอย่างนี้นะครับหมายความว่าตัวละครอย่างโกโจจะเหมาะกับ buff Overlord ที่สุดนั่นเองนะครับมาดูกันเลยฮะอัปเกรดขั้นที่หนึ่งครับ damage สองพันสี่ร้อย ครับ cooldown เท่าเดิมระยะเท่าเดิมครับอัปเกรดขั้นที่สอง damage เพิ่มขึ้น cooldown เท่าเดิมระยะเท่าเดิมครับอัปเกรดขั้นที่สาม damage กระโดดเลยนะเออจาก สามพัน เป็น หมื่นสามพัน เลยนะครับ cooldown ช้าขึ้นเป็น ห้า กว่าๆนะครับแล้วก็เอ่อระยะการโจมตีไป สามสิบห้าเนาะแล้วจากการโจมตีไฮบริดจะเป็นก็ยังคงไฮบริดเหมือนเดิม แต่เป็น Full เอ โอ อี เหมือนเดิมครับแต่เหมือนว่าจะเป็นใช้คลามป่ะเออนะฮะคือแบบตอนแรกเป็นสีแดงแต่ตอนนี้ใช้คลามแล้วนะครับก็คือแบบว่าหมุนทวนป่ะเออเท่นะเป็น Full เอ โอ อี Hybrid ที่วงกว้างมากขึ้นกว่าเดิม ถือว่าเป็นอะไรที่ meta นะ Full เอ โอ อี มัน meta อยู่แล้วนั่นเองครับและอันนี้คือตีแอร์ได้ด้วยเช่นกันนะครับอัปเกรดขั้นที่สี่ครับไปดูกันเลยเอ้า อีกแล้วจะกดอัปเกรดนะกดขายตัวตลอด <laughs> แม่สุดยอดจริงๆนะครับอ่ะอัปเกรดขั้นที่สี่ครับ cooldown แล้วก็ระยะการโจมตีเท่าเดิมแต่ว่า damage จะเพิ่มขึ้นไป หมื่นเจ็ดพัน แล้วนะฮะแล้วก็อัปเกรดขั้นที่ห้าครับ damage กระโดดเลยครับ cooldown speed เท่าเดิมไม่ต่างอะไรกันก็แค่เหมือนเพิ่ม damage เข้ามาอัปเกรดขั้นที่หกครับระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบ ครับและก็แน่นอนครับผม cooldown กลายเป็น สิบจุดห้า วิครับแน่นอนมันเหมาะกับ buff Overlord อยู่แล้วอ่ะเพราะว่ามันได้ความเร็วการโจมตีที่แบบว่าสิบกว่าวิเนาะถือว่าดีเลยและ เอ้า อะไรวะอีหยังวะเป็น ground เฉย อ่าแต่เราได้ท่าที่สวยมาฮะช้าหน่อยแต่โอ้โหโคตรเท่โคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายแต่ตี ground ฮะไม่ตีแอร์แน่นอนนะท่านี้อาจดูตัวละครนะใช้ skill ฮอนี่ฮะ จักจักวงวงไม่ใช่แล้วไอ้คนละท่านะครับแต่ก็เท่ดีนะดูท่าอีกทีนึงครับ เขาเรียกว่าท่าอะไรนะเออผมจำชื่อท่าไม่ได้นะแต่มือนี่ใหญ่กว่าหน้าอีกนะฮะแน่นอนครับนี่ ไงตึงๆเท่นะเท่นะเออนะครับเท่อยู่เท่อยู่นะครับก็รวมกันนะครับท่านี้ต่อมาครับอัปเกรดท่าที่เจ็ดครับ ไม่มีอะไรเลยนะมีแค่ damage อย่างเดียวคือ damage แรงแหละแต่ไม่ตีแอร์จากที่เห็นแล้วนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่แปดครับ ไม่มี stun นะครับ stun เอาออกไปนะครับเป็น damage ล้วนๆแต่ว่าอัปเกรดขั้นที่แปดเนี่ยจะได้ Unlimited Void มานั่นเองครับท่าชื่อท่านี่เหมือน เอ เอ เลยนะเป็นท่าเดียวกันแต่ก็เหมือนเดิมครับเป็น ground ไม่ตีแอร์นะครับคือตัวละครตัวนี้เนี่ยถ้าไม่ได้มี buff อันนี้เนี่ยจะตีประมาณสิบสองวิเลยนะครับหมายความว่า buff ที่ต้องได้มันก็ต้องตึงพอสมควรนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับแน่นอนเลยมาเรามาดู skill กดกันครับว่าทำอะไรได้บ้าง
領域展開。
เฮ้ย เสียงมาโยยที่เคนไทยเคนเคนไทยเฮ้ย
無量空処。
เร็วคือ แล้วทำอะไรได้อ่ะ คือมอนก็ไม่หยุดเดินเงี้ยหรอ คือ damage เพิ่มขึ้นหรอ ผมไม่รู้ความสามารถเลยทุกคน มีใครรู้ความสามารถไหมอ่ะ มันทำอะไรได้อ่ะ โอ้นะฮะ แล้วคือค้างอยู่หน้านี้ คือมอนมันก็ไม่หยุดเดินหรออ่ะผมลองขายตัวละครแล้วกันนะฮะ คือเราไม่รู้ว่า skill มัน global cooldown หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะวางโกโจตรงนี้แล้วกันนะฮะอ่ะไปเลยให้สุดไปเลยนะครับ ตัวละครตัวหนึ่งเนี่ย อุ้ย global cooldown อ่ะทุกคน เออเหมือนสุคุนะเลยฮะ อันนี้ global cooldown นะ ก็แน่นอนฮะ รี cooldown ประมาณเท่าไหร่อ่ะ เกือบสามนาทีเลยนะ เออ ก็ถือว่านานไม่เกือบสามดิสี่นาทีเลยดิใช่ไหมเออ ประมาณสี่นาทีได้เลยนะ ถือว่า cooldown นานมากๆเลยนะ อันนี้นะ แล้วก็ไม่ตีแอร์นะ น่าจะเป็น เรียกว่าน่าจะเป็น meta ได้แหละนะครับ มันเป็น meta ตัว skill กดอ่ะ เออ เข้าใจปะก็ประมาณนั้นแหละ ผมไม่รู้มันหยุดทั้ง map หรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราตัดกันไปอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ตอนที่ cooldown มัน skill กดเสร็จแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะดูกันว่าตัวนี้นะฮะ มันจะหยุดมอนได้หรือเปล่า มีความสามารถอื่นอีกไหม แล้วก็พยายามมองดู damage เรื่อยๆนะครับว่าจาก เจ็ดหมื่นหกพัน เนี่ย มันจะตีแรงขึ้นไหม หรือว่ามันตีแรงขึ้นแต่ว่า damage มันไม่เพิ่มอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ต้องไปทดลองกันเอาเองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราตัดไปดูกันอีกทีนึงตอนที่ skill พร้อมใช้งานนะครับ เอาละครับ ตัดกลับมาอีกทีครับ skill cooldown ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตขายตัวละครอย่างเจ้าตัวรอยมัสแตงก่อนละกันนะครับ ว่าตัวละครเนี่ยมันจะตึง มันจะโหดอะไรสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะดูวางหลาย ๆ ตัวเพื่อแบบว่ามาดูความสามารถมันในตอนที่กด Unlimited Void แล้วนั่นเองครับ ว่าทำความสามารถอะไรได้บ้างอะนะอ่ะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ พี่รอยก็ตีไกลอยู่ใช่ไหมอ่าได้อยู่ครับ ประมาณนี้นะมาเรามาดูกันครับ Unlimited Void ทำอะไรได้ ดูความสามารถต่างๆนะครับ ว่ากดแล้วได้อะไรบ้างอะนะ มา damage เจ็ดหมื่นหกพัน cooldown สี่สิบ เพราะว่าได้จากไอมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ ผมพยายามไม่อัพไกลเนาะ ตามนั้นอาจจะได้อัพไปเลยแล้วกันนะครับอ่ะให้อัพไปเลย ระยะนี้ก็คือหน้าบ้านเลยนะครับ มา เรามาดูกันกดเลยแล้วกันนะครับ Unlimited Void กดเลยนะฮึบ
領域展開。
เรยที่เคนไทยเคนเคนไทยโอ้ยผมแม่งพูดไม่ได้ว่ะ
無量空処。
ไม่ได้ครับ เราไม่หล่อเหมือนอาจารย์โกโจนะครับ ประมาณนี้ โอเคไหมทุกคน อ่ะ damage เอาดูดู damage ได้ไหมเจ็ดหก cooldown speed เท่าเดิมตัวอื่นก็เหมือนจะตีเท่าเดิมไม่ได้ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับแป๊บนึงนะ ไอยามที่มันตี หนึ่งจุดสี่สองกันเลยปะแล้วมันมีอะไรอ่ะ แล้วมันเพิ่มอะไรอ่ะ มอนก็ไม่ได้หยุดเดินปะเออผมงงว่ะทุกคน มอนก็ไม่ได้หยุดเดิน มอนก็ยังเดินปกติ แล้วความสามารถมันทำอะไรได้วะ เอองงว่ะ สุดท้าย คือเกมอื่นหยุดเดินหมด เกมนี้แค่สวยอย่างนั้นเหรอ คือ damage ก็ไม่ได้ทำแรงขึ้น แต่เพราะว่ามอนมันโดนตีตายอยู่แล้วอ่ะ อันนี้คือไม่รู้เลยนะ ใครที่รู้ความสามารถก็พิมพ์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ โดยเพราะว่าในวันนี้เนี่ยที่ทำการรีวิวตัวละครตัวนี้เนี่ย คือมันเพิ่งจะมีคน Evo ได้นะครับผมและแน่นอนครับ มันอาจจะยัง bug หรืออาจจะยังมีอะไรอยู่หรือเปล่าที่ผมไม่ทราบจริงๆนะครับเรื่องข้อมูลตัวละครเพราะว่ามันบอกอะไรไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้ cooldown ก็ค่อนข้างนานนะประมาณ สี่ นาทีนะครับก็ถือว่าใช้งานยากตัวละครไว้ได้แค่ตัวเดียวหมายความว่าเหมาะกับ buff Overlord ที่สุดแล้วนั่นเองครับแล้วก็เน้นไปทางที่ตัวละครตัวนี้ตีได้เร็วมากขึ้นนะครับเน้นแบบลบ เอส พี เอ ลบ speed ตึงๆเลยนะครับอัตราคีเนี่ยไม่ต้องสนใจครับ ถึงต่อให้มีเนี่ยอัตราคิคี dam เนี่ยต่อให้มีไม่ต้องสนใจเลยครับเน้นไปทางตีชนะธาตุหรือว่าเน้นไปทางที่แบบว่าให้ตัวละครมันตีไวมากยิ่งขึ้นจะดีที่สุดนะอันนี้ส่วนตัวผมนะเพราะว่าตัวละครมันตีช้าถ้ามันทำทางตรงและตีได้ดีแบบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะผมว่าตีเร็วยังไงก็ดีแต่ก็ข้อเสียตัวละครตัวนี้หลักๆเลยครับมันคือตีพื้นมันไม่ได้ตีแอร์ครับหมายความว่ามันเป็นตัวละคร support ที่เก่งแค่ด้านการตีพื้นนั่นเองนะครับถามว่าควรหาไหมผมไม่รู้ความสามารถมันไงเออแต่คิดว่าถ้ามันเท่ก็ควรหาแหละส่วนตัวผมให้เป็นสุคุนะกับเซเบอร์ skill กดมันดูมีประโยชน์กว่าเนื่องจากทำ damage ได้แล้วก็เท่กว่าด้วยนะครับแต่โกโจเนี่ยโอ้โหมันดูแล้ว ทำไมมันดู Evo ขึ้นมาแล้วมันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่เชื่อครับแน่นอนตัวละครตัวนี้เนี่ยเวลเจ็ดสิบห้าเนี่ย damage ตึงๆอยู่แล้วยิ่งคุณได้ Overlord มา damage ก็น่าจะตึงกว่าสุคุนะอย่างแน่นอนนะแต่ว่าตัวละครมันตีช้าซึ่งแน่นอนต้องได้ buff Overlord มาด้วยแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับ ไอ ดี ของน้องนะครับชิโรยาชะด้วยแล้วกันนะครับที่เอาตัวละครนะครับอย่างโกโจนะครับซาโตรุมาให้เราได้ยนโฉมกันนั่นเองครับก็ถือเป็นหนึ่งตัวละครที่เป็น Evo ตัวที่สองของเกมนี้นั่นเองนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยที่ Evo ตัวละครตัวนี้ได้แล้วนะครับสำหรับผมเนี่ยรีวิววันนี้ไม่ได้เลยเลยครับไม่รู้ความสามารถของตัวละครไม่รู้อะไรเลยนะครับใครที่รู้ความสามารถก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูค่อยไปเจอกันอีกทีหนึ่งใน live stream นั่นเองครับว่าตัวละครตัวนี้มันจะเหมาะกับการลงบอร์ดไหมหรือว่าเอาตัวเดิมๆไปเล่นเนี่ยที่แบบมัน stun อยู่แล้วธรรมดามันจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยเพราะสุดท้ายก็ตีกาวเหมือนกันหมดอะเนาะหรือว่าเอาไปทั้งคู่เลยน่าจะดีกว่าก็คือมีคนเอาตัวธรรมดาไปตัวนึงใช่ไหมแล้วก็แน่นอนครับคนที่เอาตัวนี้แบบ Evo ไปตัวนึงอาจจะโชว์ประสิทธิภาพได้สูงกว่านั่นเองละกันนะครับก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับโกโจซาโตรุนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจด้วยละกันนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปรีวิวตัวอะไรต่อไปนะครับก็รอดูได้เลยนะครับและแน่นอนนะครับคลิปที่จะทำออกมาเร็วๆนี้ก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่อง Quirk Perk เทคนิคนะครับเหมาะกับ skill tree แบบไหนนั่นเองครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันครับป่ะแล้วเจอกันครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ แล้วก็ปึ๊บ พิวเหลท่อจัด